พระมหาสมปองตาลปุตโต พระมหาสมปอง Channel คิดดีทำดีอิติปิโสภควาฟังธรรมเฮฮาภะคะวะโต ติดตามช่องใหม่พุทโธพุทโธตาลปุตโต พระมหาสมปอง กดติดตามกดแชร์พระมหาสมปองตาลปุตโต Channel เจริญพร
ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆจากพระมหาสมปอง ตาลปุตโตนะครับ
กันเยอะ ยายคนหนึ่งแก่แล้วนะ
ครับผม
ยายไม่อยู่ใครจะใส่บาตรเด็กพระไอเนนไปไปไปใส่บาตรก็ยายอย่ามัวจะเล่นโทรศัพท์นะลูกนะเล่นเสร็จแล้วก็มาใส่บาตรเด็กรุ่นใหม่เล่นแต่โทรศัพท์
โอ้ ครับ
ไม่ค่อยได้เจอพระ เวลาเห็นพระก็ยกมือไหว้มือเดียวอีกมือหนึ่งเล่นโทรศัพท์
โอ้โหไม่ยอมวาง
กลายเป็นมือชงมือชาเยอะกันมากเลย
ครับผม
โรคยอดฮิตยุคนี้
เออ
พอเห็นพระปุ๊บพระโกนผมใหม่ๆวันโกนมองพระจากหัวจดเท้าเท้าจดหัวใครอะยาย
เออ
ผมก็ไม่มี คิ้วก็ไม่มี
ครับ
รองเท้าก็ไม่ใส่สกปรก
<laughs> มีสกปรกด้วย
เพราะตอนเป็นเด็กไม่ใส่รองเท้าพ่อแม่จะดูว่าสกปรกไง
เออ ครับผม
ผมก็ไม่มีคิ้วมีรองเท้าก็ไม่ใส่ไม่ยืนขอข้าวเขากิน
ฮะ
จะโกรธเด็กก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ภิกษุนี่นี่นี่เปรียญธรรมเจ็ดประโยคตั้งแต่อายุสิบเก้าเกือบได้เป็นนาคหลวงเลยถ้าได้ประโยคแปดประโยคเก้า
เขาว่า พระภิก พระภิกษุนี่คือมาจาก
ภิกขธาตุในความขอ
เออ
รงรูปัจจัยสนธิสมาสกันก็ไปกลายเป็นภิกษุแปลว่า ผู้ขอ
เอ้าแสดงว่าเด็กพูดถูก
เด็กรู้รากศัพท์เดิมของพระ
อ๋อมาขอข้าวคือภิกษุผู้ขอ
ยายใส่บาตรใส่ยังไง
เด็กตัวเล็กไม่รู้เรื่อง
ไม่ยากหรอกลูกจะเกิดพระมารูปเดียวก็ใส่ไปเลย
เออ
จะเกิดมาหลายรูปก็ใส่จากหัวไปหาหาง
เออ
พูดเสร็จตัวเองลืมของเคยมาทำวัดเย็นที่นี่บ้างไหมเนี่ยทำวัดแปลสัญญาอนิจจา
ครับ
ความจำไม่เที่ยง ลืมของกลับไปเอาของในบ้าน
เออ ครับ
หลานลากเก้าอี้มาเลยเหมือนที่กำลังนั่งนี่แหละ
ลากมาเลยนะ
ปีนขึ้นในบนเก้าอี้ได้ไงไม่รู้เด็กอนุบาลเก่งเหลือเกิน
ไม่หลานตัวเล็กไงตัวเตี้ยไง
ใส่จากหัวไปหาหางเหรอ
ครับ
ตักข้าวสวยร้อนๆใส่จากหัวไปหาหาง
เออ
ใส่จากหัวไปหาหางเห็นขาพระเป็นหาง
ครับ
ใส่จากหัวไปหาหางยายเดินลงมาตกใจว้ายตายแล้วโลกตายแล้วบาปแย่เลย
เออ
จับได้ไม่กวาดกวาดข้าวจากหัวพระมาเลย
โอ้
ยายบาปหนักยิ่งกว่าหลานนี่นะเราเนี่ย
ครับผมยังไงครับ
ตาดีในความดีของคนอื่นอย่าตาบอดในความดีของคนอื่นทุกคนทุกท่านเพื่อนเรามีความดีมากมายอาชีพเรามีสิ่งดีๆมากมายไปสร้างอาชีพให้กับคน
อ๋อ ก็ต้องรู้จักมอง
อาชีพที่ไปสร้างอาชีพให้คนช่วงโควิดอะไรอยู่ได้ เขาบอกสุขภาพกายโควิดสุขภาพจิตโคม่า
ก็เราเครียดไง
โอ้ต้องได้ออกจากงานเนี่ยทำงานโรงแรมด้วยไม่มีใครมาพักโดนแน่เลย
ใช่แล้วแล้วโรคภัยไข้
บางคนยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจริงกระโดดตึกฆ่าตัวตายก่อนก็มี โยม
เป็นโรคหวาดระแวง
เวลาใครที่เครียดอย่างนั้นนะอาตมาเจอคนคนหนึ่งมีแขนขวาข้างเดียว
อีกครั้งหนึ่ง
อีกข้างเป็นแขนซ้าย
ก็ก็ถูกต้องไม่ใช่เหรอฮะ
แต่ก็เหลืออยู่แค่ครึ่งเดียว
อ๋อแขนซ้ายเหลือครึ่งเดียว
อ้าวเหลือแค่ศอกเนี่ยแต่แกสู้ชีวิตแกเห็นปาท่องโก๋การบินไทยดังมากแกก็เลยมาทำอาชีพแกตบแป้งปั๊บปั๊บปั๊บแต่แขนแกเหลือข้างเดียวไง
แก แกก็เลย เออ อ่า
หนีบใส่ตะกแร้ปั๊บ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 
อ๋อเออ
โยนใส่กระทะ
ครับ
หนีบปั๊บปั๊บปั๊บโยนใส่กระทะคนต่อคิวกันยาวเลย
โอ้โห
เจริญพร
อันนี้ของจริงไหมฮะ
อาตมาไม่ฉันปาท่องโก๋อยู่สามเดือนน่ะ
ของจริง
ตอนดูคลิปเนี่ยมันฉันไม่ลงแต่สุดท้ายอ๋อมันเป็นหนังอินเดีย
เป็นหนังอะ
เป็นหนังเป็นฉากนะก็ตัดมาฉากเดียว
โอ้โหโล่งใจนึกว่าของจริง
สบายใจสบายใจ
ครับผม
งั้นต้องสู้ชีวิตทุกเรื่องเลยโยมที่มีปัญหาโยมต้องต้องเอามาแก้ปัญหาด้วยธรรมะ
ครับ ใช่
เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
เออ
สามดาวเด็กมหาสมปองสามดาวเด็กเด่นดังดามันก็มาด้วยกัน
เออ อ๋อ
ตอนเป็นมหาสมปองกระจอกงอกง่อยอ่ะจะเสียงกันมาอย่างนี้นะมหาสมปองจะมาอย่างนี้เลยอาจารย์เฉลิมชัยบอกเป็นมหาสมปองกระจอกงอกง่อยเดินเข้าวัดออกวัดมีใครสนใจไหมเออมันก็ไม่มีนะอาจารย์นะตอนที่เราไม่มีชื่อเสียงก็ไม่มีใครสนใจตอนนี้เป็นไงเด่นนะสิออกทีวีพอเด่นก็ดังพอดังก็ต้องโดนด่าอันไหนจริงก็มาปรับปรุงแก้ไขไม่ต้องไปแถเดี๋ยวเลือดซิบๆตรงที่ซี่โครงแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จริงก็อย่ารับมาเป็นอารมณ์ท่านติวอาตมาไว้โยม นี่โยมตั้งใจฟังเงียบกันขนาดนั้นเลยนะ โหเวลาโยมตั้งใจฟังก็น่ากลัวเกินไปนะ
ครับ
อาตมาก็เลยมีนโยบายว่าจะไม่อ่าน comment เคยตวัดสายตาไปอ่านครั้งหนึ่งคลิปวิดีโอใต้ YouTube ของตัวเองที่ตัวเองออก YouTube
อ๋อ
คนชมเป็นร้อยฮะ
คนด่าเป็นไงฮะ
เป็นหมื่นนะ เขาบอกยิ้มหนึ่งครั้งน่าจะเป็นสี
ชมพู
รู้แบบนี้แล้วจะหน้าบึ้งทำไมเราปล่อยไปสิบกว่าหาแล้วบางคนยังอยู่อย่างนี้อยู่ครับ
อ๋อใช่ครับ สงสัยนอนดึกสงสัยนอนดึกทำงานหนัก
ใส่แมนซิตี้เสมอหรือเปล่าเป็นแฟนแมนซีหรือไงเห็นว่าเรือล่มเรื่อย
เออ ครับ
เจริญพร ยิ้มหนึ่งครั้งหน้าเป็นสี
ชมพู
ยิ้มสองครั้งหน้าเป็นสี
สีแดงระเรื่อ
ยิ้มทั้งวัน
สีธัญญาฮะไปทั้งเลย
พูดถึงศรีธัญญาอธิบดีกรมสุขภาพสุขภาพจิตไปตรวจโรงพยาบาลศรีธัญญา
สุขภาพจิตครับ ครับ
ที่นี่เป็นโรงพยาบาลจิตเวชเขาเรียกจิตเวชนะอย่าไปเรียกไม่ให้เกียรติเขาที่นี่เป็นโรงพยาบาลจิตเวชที่บริหารจัดการดีมากเลย
โอ้ ครับ
ผมขอไปดูห้องน้ำชายหน่อยที่สะอาดถูกสุขอนามัยหรือเปล่าอืมเท่าที่ดูก็สะอาดดีนะผมปวดปัสสาวะพอดีขอฉี่หน่อยแล้วกันยืนปัสสาวะอยู่แป๊บหนึ่งผู้ป่วยชายไปยืนปัสสาวะข้างๆสักพักก็หันมาหาท่าน
อืม ครับ อืม
คุณเป็นใครอ่ะ
อ๋อผมเป็นอธิบดีมาตรวจราชการ
หมอไม่เป็นไรนะหมอที่นี่เขาเก่งเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายตอนที่ผมมาที่นี่วันแรกอ่ะผมคิดว่าผมเป็นนายกเลยนะ
ฮะ โอ้โห
บัดโธ บอกแล้วว่าได้อะไร
โอ้โห
ชีวิตเรามีขาขึ้น ก็ต้องมีขา
ลง
เวลาขึ้นอย่า
หลง
เวลาลงอย่า
ท้อ
อย่าท้อหมุนอีก
อ่า
หมุนลงพูดด้วยล้อแล่ล้อแล่
มันอาการหนัก
เริ่มที่มือเราจากความสุขอย่าไปเริ่มที่อื่นดูที่มือเห็นอะไรโยม เห็นนิ้วนิ้วโยมเป็นยังไง พูดไปเล่นนิ้วมือโยมไม่เท่ากันเหรอ
ครับ
ทำไมนิ้วมือจะมาเท่ากันเลยไม่น่าเชื่อ
ไม่ต้องฝืนขนาดนั้น
นิ้วเราไม่เท่ากันฉันใดความรู้ความคิดทัศนคติเราไม่เท่ากันฉัน
นั้น
เพราะเรามาจากร้อยพ่อ
พันแม่
เวอร์เวอร์เวอร์
เวอร์อะไร
ร้อยพ่อร้อยแม่ก็พอแล้ว ร้อยพ่อพันแม่พ่อเก่งเหลือเกินอัตราตั้งหนึ่งต่อสิบ
ไม่ถูกจริง
ยุให้พ่อเจ้าชู้นั่นเนี่ย
ครับผม
เจ้าชู้ไม่ใช่ได้ใส่พี่ถ้าน้องหน้าตาดีน้องจะเข้าใจ
โอ้โห
ฉะนั้นห้าพยางค์นี้จะทำให้โยมข้ามพ้นไปได้ว่าตามเดี๋ยว มัน
มัน
ก็
ก็
ผ่าน
ผ่าน
ไป
ไป
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ยกตัวอย่างง่ายๆงวดที่แล้วไม่ถูก ผมอย่าไปบน
สะดุ้งหลายคน
เดี๋ยวงวดหน้าก็มา
ครับ
ชีวิตเราต้องอยู่ได้ด้วยความหวัง
หวังยังไง
ลมๆแรงๆหวยก็รู้อยู่แล้วหอมาจากหายนะ
ออกหายนะ
วอวอดวาย
ยอ
ยอย่อยยับ
ยับเยินยับยับ
แต่เพื่อนผมก็เอามาเปลี่ยนใหม่
ว่า
หอหายนะ
เหมือนเดิม
วอวอดวาย
อ่า
ยอเย้ายวนให้ซื้อใหม่
อยากแก้มือ
อยากเอา ธูปไปไข่มาจุดอีกรอบ มันก็ต้องมีถูกละธูปเป็นล้านล้านดอก
เออ
มันก็ต้องมีถูกห้าดอกสิบดอกก็ไม่แปลกอะไร
เอานะเอานะความเชื่อ
อ่ะ โยมไปอยู่ที่บ้านทะเลาะกับสามีทะเลาะกับภรรยาลูกนั่งร้องไห้มีปัญหาโยมก็พูดว่า
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ขับรถจะมาทำงานจะมาฟังเทศมีคนปาดซ้ายปาดขวาอวยพรให้เรามีเงินซื้อรถใหม่ด้วยรวยรวยรวย
รอเรือเนี่ยนะ
ผู้หญิงก็เจ็ดแน่เจ็ดแน่ พอดีเขาได้เกรดหนึ่งภาษาไทย
ครับผม
รวยรวยเจ็ดแน่โยมก็วิ่งเจ็ดไปเลยโยมเจริญพร
ครับผม
โยมก็พูดว่า
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
โยมไปปาดหน้ารถเขาเขาก็ต้องปาดกลับปาดมาปาดกลับไม่โกงเขาบีบแต่ปิ้นปิ้นในทีมงานเราผมเคยเจอ
ใช่ครับ
ให้เอากระจกลงพี่วิเชียนก็ซื่อๆพอกระจกลงปุ๊บอาตมาอุดหูเลยอยู่กรุงเทพมาสามสิบปียังไงโดนด่าแน่นอน
เอาก็เขาเอาให้เอาลงไง ใช่ครับ
นึกว่าเขาจะด่าเราเขากลับตะโกนมาด้วยความห่วงใย
เออ ตะโกนมาว่า
ระวังตัวดีๆนะมึงเฮ้ย
แหม เขาเป็นห่วงเรา
เป็นห่วงเราเห็นขับแบบนี้อันตราย
เออเขาขับนี่ไงเออ
มีโยมคนหนึ่งมาเล่าผมฟังพ่อแกไม่สบาย
เออ
ก็โทรมาปุ๊บแกก็รีบอาบน้ำขับรถไปหาพ่อเห็นถนนโล่งแกก็รีบขับไง
ไปหาพ่อที่โรงพยาบาล เออเหยียบเลย
มันเหมือนสัมผัสที่หกยังไงก็ไม่รู้เหมือนอาถรรพ์พูดยังขนลุกอยู่เลย
เออยังไงครับ
พอแกผ่านตลาดทุกคนพูดมาตะโกนเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยอ่ะ
ปรากฏว่า
จะรีบไปหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยแกไม่ได้บอกใครทุกคนน่ะ
เขารีบนะ
แกรับโทรศัพท์แล้วแกก็ไปเองเลยอ่ะ
เออ
เขารู้ได้ไงว่าแกจะไปหาพ่อ ใครไม่รู้ส่งมาในไลน์
เอาก็ส่งมาเหลือเกิน
เลขาเนี่ยชอบเสนอมุกอย่างนี้มา หาไหมหาไหมโอ้ได้โอเคนะจะได้ไม่เล่นที่อื่นต่อแต่ต้องประยุกต์ให้มันเป็นคำไม่หยาบซะหน่อย
เออครับ
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนอันนี้เอาตามต้นฉบับไปก่อนเราก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไปถึงที่ทำงานลูกน้องไม่ได้ดังใจแถมมาเขียนสโลแกนลูกน้องแซวเราอีกเราเป็นหัวหน้า
ครับ เขียนว่า
เร็วก็หาว่าล้ำหน้าช้าก็หาว่าอึดอัดโง่ก็ถูกตวาดฉลาดก็ถูกระแวงทำก่อนบอกไม่ได้สั่งขั้นทำทีหลังบอกว่ามีหัวคิดนี่แหละชีวิตลูกน้องโอ้โหสวยครบวงจรเลยนะเนี่ย
น่าสงสารมาก
อย่าไปทะเลาะกับหัวหน้าเราไม่เจริญแน่นอนใครทะเลาะกับหัวหน้าอาตมาเคยเป็นลูกน้องมาสิบปีเป็นหัวหน้ามาสิบสามปีเข้าใจความเป็นลูกน้องเข้าใจหัวหน้าหมดเลยโยมเราก็แค่พูดว่า
ครับ ครับผม เดี๋ยวมัน ก็ผ่านไป ทางพาเรา
ประเทศไทยและโลกใบนี้คนจนกี่เปอร์เซ็นต์โยม
อุ้ยถามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอฮะ
ทำเป็นไม่รู้ตัวเองเป็นหนึ่งในนั้นแท้ๆเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เยอะนะ กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเลยเหรอฮะ
คนรวยมีไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประชากรส่วนใหญ่ของโลกใบนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ที่ประเทศเราก็จนทั้งประเทศ
ครับ
กู้แล้วกู้อีก นี่เขาก็ต้องจนสิ
เออ
อยากร่ำอยากรวยไม่ยากเลยโยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ยังไง มีทางบอก
พระองค์ให้ธรรมะไว้ทุกหมวดทุกกลุ่มทุกวัยไม่ว่าจะหมวดไหนกลุ่มไหนพระองค์ก็มีให้อยากเป็นเศรษฐีโยมต้องมีทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์
ไม่ใช่พ้นทุกอย่างเดียว เออ เออ แปลให้โยมฟังหน่อย
ประโยชน์ในปัจจุบัน
ยังงงอยู่
สอนภาษาบาลีให้โยมดีกว่าว่าตามที่มานั่งสาไม่นั่งดับมานั่งที่กูจะนั่ง
ครับผม แปล
ที่ไม่นั่งแต่ไม่นั่ง
ดับดับนั้นที่คุณจะนั่ง
เอาภาษาบาลีจริงๆสิ
เออ
นิมนต์พระอาจารย์ดรสมพงษ์ดีกว่าครับ
ไม่เอาภาษาง่ายดีกว่าเนาะทางแห่ง
ภาษาที่เราคุ้นเคยก็คือ
หัวใจเศรษฐี
อ๋ออ๋อไม่ยอมอ๋อไหม
พอคุ้นอยู่
อ๋อให้หน่อยเถอะอ๋อให้หน่อยเถอะ
จะ <laughs> ได้เข้าทางเรา
หัวใจเศรษฐี
อ้าวประนมมือว่าตามอยากร่ำอยากรวยไปยากทางพาเราประนมมือสิ
ต้องพนมมืออีกแล้วเหรอเนี่ย พนมมือบ่อยเหลือเกินเนี่ยชอบบังคับกับพระเนี่ย
อ้าวก็ ไม่ได้บังคับเชิญชวน
อ้าว
อ้าวว่าตามเหมือนเต็มใจเนาะ เอาหัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐี
อุอากาสะ
อุอากสะตมุตมิ
นั่นไง
ครุครุคริคริ
<laughs> โยมทำรู้แล้วไม่เชื่อแล้ว
อุอากสะ
มันมีแค่สี่
อยากให้โยมรวยด้วยอารมณ์ดีด้วยมีจิตอาสาด้วยใจบุญด้วยโยม
อ๋อ เหมือนอที่หนึ่งนะ ครับ
อ่ะนี่มันจริงจังครับอย่ามันเล่นเดี๋ยวเสียเวลาทั้งหมดเวลาก่อนนะเนี่ย
ประโยคนี้ผมควรพูด
ครับ
ครับผมเอาว่าตามหัวใจเศรษฐี
นิมนต์ครับ หัวใจเศรษฐี
อุอากาสะ
อุอากสะ
อุทานะสัมปทา
อุทานสัมปทา
ขยันหา
ขยันหา
อารักขสัมปทา
อารักขสัมปทา
รักษาดี
รักษาดี
กัลยาณมิตรตา
กัลยาณมิตรตา
มีกัลยาณมิตร
มีกัลยาณมิตร
สมชีวิตา
สมชีวิตา
ใช้ชีวิตให้พอเพียง
ใช้ชีวิตให้พอเพียง
มีสี่ครับ
สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าโอ้โหขึ้นจะเป็นอีสานเลยทีเดียวเชียวต่อสุขกายสุขใจสุขขีปีใหม่ทุกคนทุกท่าน ปีนี้ปีฉลูนะปีวัวตรงกับ วันเกิดของพระมหาสมปองเลยวันศุกร์นี่วันวัวนะปีม้านี่ปีมะเมียโอ้โหเป็นไงเดินทางตลอดเลยแน่ ฉลูเราก็นึกถึงวัวนะวัวนี่เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะถ้าเป็นอินเดียนี่โอ้โหคนไม่กล้าตีอ่ะเป็นยานพาหนะของพระศิวะ เพราะหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าหยาบคายพระสิครับเป็นชื่อพระองค์ท่านเอ๊ะเป็นพระเป็นพุทธไปเกี่ยวอะไรกับพราหมณ์เนี่ยแหมแยกกันออกซะที่ไหนแล้วพุทธกับพราหมณ์นี่ก็ผสมผสมผสมประสานกลืนกันไปอยู่ตลอดอยู่แล้วทุกคนทุกท่านเอาเมื่อการมีผสมผสานแสดงว่าปีฉลูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เราก็ต้องยกระดับความคิดของเราให้คิดดีขึ้นพูดดีมากขึ้นการกระทำดีมากขึ้นเอ้ากลับไปที่วัวมีลักษณะยังไงบ้างเห็นไหมพิธีแรกนาขวัญเห็นไหมก็ต้องมีโคขาวลำพูนเห็นไหมมาเสี่ยงว่าอ้าวปีนี้กินเหล้านะเมากันทั้งประเทศไม่ใช่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์กินข้าวกินหญ้ากินอะไรต่างๆนะพืชผลทางการเกษตรก็จะดีที่ตรงนั้นน้ำท่วมที่ตรงนี้ฝนแรงอะไรก็ว่ากันไปส่วนใหญ่ก็จะออกมาในแง่บวกเพื่อให้กำลังจิตกำลังใจคนทั้งเป็นยานพาหนะของพระศิวะทั้งเป็นสัตว์ที่จะเสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเราโอ้โหก็มีแต่สิ่งดีมีประโยชน์ทั้งนั้นนะแง่ลบมีบ้างไหมก็อาจจะมีบ้างความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก <laughs> แสดงว่าชีวิตของเราก็มีทั้งด้านดีทั้งด้านไม่ดีปีเก่าที่ผ่านมามีด้านไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ปีใหม่มาถึงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศักราชใหม่ปีวัวปีนี้ก็ขอให้เราก้าวหน้าไปข้างหน้าสมกับชื่อวัวนะไหมนันทะนันทินนทิใช่ไหมโทษทีนนทินันทินะก็จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันทุกคนทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านแข็งแรงพลังยังกับวัวโอ้โหแข็งแรงแข็งแรงนะขอให้ทุกคนทุกท่านมุ่งมั่นตั้งใจได้ดิบได้ดีไหมถึงขั้นเป็นยานพาหนะของพระศิวะเลยนะไม่ธรรมดานะถึงขั้นเป็นสัตว์ที่เสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์ฉะนั้นชีวิตของเราโอเคเราอาจจะต้องมีความเสี่ยงบ้างทายสิทายสิว่าปีนี้เราจะดีกว่าปีที่แล้วไหมปีที่แล้วผ่านมาได้ด้วยโรคราคาถูกโรคระบาดอะไรเนี่ยนะปีนี้เราจะมาหันไปมองแล้วยิ้มว่าว้าวเราผ่านมาได้อีกปีแล้วฉะนั้นเราต้องเก่งขึ้นเราต้องแกร่งขึ้นเราต้องพัฒนาขึ้นทั้งความคิดคำพูดและการกระทำของเราอะไรทำให้เราเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอะไรทำให้เรามีความสุขทำให้สังคมได้ประโยชน์เราจะมาทำสิ่งเหล่านี้กันเยอะๆทุกคนทุกท่านปีใหม่ สิ่งใหม่ๆความคิดใหม่ๆการกระทำใหม่ๆนะคำพูดใหม่ๆที่ดีมีประโยชน์ต้องขนมา ต้องมารวมกันแล้วทำให้เรามีความสุขความเจริญธรรมะที่ผ่านมาตลอด สองพันหกร้อย กว่าปีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่พระองค์สอนก็เพื่อให้เรายกระดับจิตใจให้สูงขึ้น สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะเป็นคนที่จะทำให้โยมนั้นยกระดับความรู้จิตวิญญาณวิญญาณในที่นี้แปลว่าความรู้ฉะนั้นอายุที่เพิ่มขึ้นแต่ละปีเราจะต้องมีความรู้มากขึ้นมีความคิดความอ่านมากขึ้นมีความเจริญก้าวหน้าทุกๆด้านมากขึ้นก็สำรวจตัวเองว่าเอ๊ะปีนี้เราจะทำอะไรให้เราได้ภูมิใจครอบครัวภูมิใจสังคมภูมิใจและประเทศชาติภูมิใจที่มีเราทุกคนทุกท่านน่าคิดนะเกิดมาทั้งทีมีอะไรให้คนได้จดจำหรือยัง อดีตที่ผ่านมาเห็นไหมความซื่อสัตย์ข้อเดียวคนไม่ลืมท่านพันท้ายนรสิงห์แค่ข้อเดียวเลยนะคิดดูว่าปี สองพันหกสิบสี่ นี้ถ้าเรามีทั้งพรหมวิหารธรรมเมตตารักทุกคนรักทุกสรรพสิ่งไม่แบ่งแยกกันแล้วรักทุกคนลูกหลานเราไฮโดรเจนผสมไฮโดรเจนไม่เกิดอะไรใหม่ออกซิเจนผสมออกซิเจนไม่เกิดอะไรใหม่แต่เกิดไฮโดรเจนผสมกับออกซิเจน เอช ทู โอ เกิดเป็นอะไร น้ำคุณค่ามหาศาล อนุรักษ์นิยมความคิดเก่าๆผสมกับหัวก้าวหน้าอาจจะกลายเป็นสิ่งดีมีประโยชน์เกิดขึ้นก็ได้ทุกคนทุกท่านฉะนั้นมาผสมผสานกันแล้วรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ก้าวไปด้วยกัน together ไปด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และแน่นอนนะ ธรรมะจะอยู่กับญาติโยมทุกคนทุกท่านในช่องนี้พระมหาสมปองตาละปุตโต Channel มาดูซิว่าปีใหม่นี้เราจะมีธรรมะใหม่ๆอะไรใหม่ๆกระซิบนิดนึงเพิ่งไปคุยกับพี่วุฒิมาไปคุยกับพี่วุฒิมาอยากจะ แหม คันปากอยากจะบอกบอกดีไหมเนี่ยเอาสักหน่อยก็แล้วกันก็จะปั้นพระรูปใหม่ๆหรือเป็นสามเณรมีทั้งความน่ารักน่าเอ็นดูแล้วมีนี่สมองมีคำพูดที่อาจจะทำให้โยมแบบโอ้โห คิดออกแล้วอือแก้ปัญหาได้ว้าวอินเทรนด์จังเลยคิดได้ยังไงให้ match ให้เข้ากับคนรุ่นใหม่มากขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อไปลองติดตามดูนะทุกคนทุกท่านอย่าลืมดูแล้ว กดไลค์ กดเก้าอี้กดแชร์กดละแชร์ด้วยนั่นแปลว่าส่งต่อกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคุณโยมทุกคนทุกท่านนะจะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆในปีใหม่นี้ต่อไปโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านเจริญพร